ไปออกพรบอิสลามเพิ่มขึ้นมามากมาย เป็นการยึดครองประเทศไทยมากขึ้นหรือเปล่านะครับถามว่าเรื่องนี้เป็นภัยร้ายแรงเนี่ยทำไมไม่พูดทำไมพูดไม่ได้ ใช่ไหมครับ แล้วยังมีในเรื่องของการที่ไปสนับสนุนการสร้างมัสยิดนะครับผ่านกระทรวงต่างๆอย่างเงี้ยครับ ก็มีเอกสารนะครับเอางบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุนการสร้างมัสยิด แถม เอางบประมาณแผ่นดินไปสร้างยังไม่พอ ยังเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้แล้วยังทุจริตอีกครับกว่า100 ล้านบาทอย่างเงี้ยที่จังหวัดมัสยิดจังหวัดตรังอย่างเงี้ยครับ เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยทำไมไม่มีการขุดคุยไม่พูดให้สื่อบางฉบับที่เป็นการขุดคุยแค่ฉบับเดียวแต่นอกนั้นไม่รู้ว่า อะไรปิดปากสื่อฮะ เรื่องใหญ่อย่างนี้ครับเงินงบประมาณแผ่นดินเป็น100 ล้านกลับไม่เอามาตีข่าวกัน ครับเอาเงินไปสร้างมัสยิดเป็น100 ล้านแต่ปรากฏว่ามีการทุจริตด้วยซ้ำไป
เวลาพระสงฆ์ทำผิดทุจริตตรวจสอบกันน่าดูเลยค่ะ ตรวจสอบโอ้โหจับพระสึกจับอะไรนะ
ครับ
แต่เวลาของเขาเนี่ยของอิสลามเนี่ยไม่มีการตรวจสอบเลยค่ะ แล้ว
อย่างเรื่องครับอย่างเรื่องเงินทอนวัดนะฮะที่เมื่อกี้พูดถึงอ่ะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับพระสงฆ์ถูกจับไปเนี่ยติดคุกฟรีแล้วนะครับทุกรูปตอนนี้ออกมาหมดแล้วนะครับแล้วศาลตัดสินแล้วว่าบริสุทธิ์หมดกลายเป็นถูกใส่ร้ายมาเกือบ10 ปีฮะ แต่ คนที่ถูกติดคุกอยู่ทุกวันนี้ก็คือผอ.สำนักพุทธ แล้วก็ผอ.สำนักพุทธอีกคนหนึ่งนะครับผอ.คนหนึ่งก็คือนพรัตน์หนีไปแล้วเมืองนอกอีกคนหนึ่งก็คือยังติดคุกอยู่ผอ.พนมส่วนลูกสมุนของสำนักงานสาธารณชาติติดคุกกันอยู่เยอะแยะไปหมดทำไมเรื่องอย่างนี้ไม่พูด เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของทุจริตเงินทอนวัดครับมันเป็นทุจริตเงินทอนสำนักงานผู้สาแห่งชาติครับเป็นเงินทอนสำนักพุทธฮะเรื่องใหญ่อย่างนี้ฮะทำไมไม่พูด แล้วนอกจากนั้นพระสงฆ์นะครับพอท่านได้รับความบริสุทธิ์กลับมามีบ้างไหมครับสื่อต่างๆที่เคยไปตีข่าวใส่ร้ายท่านนะฮะ หรือแม้กระทั่งสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเคยคิดจะฟ้องร้องให้มั้งไหม ว่า คุณไปใส่ร้ายพระของเราเนี่ยเคยคิดจะฟ้องร้องหรือดำเนินการต่างๆกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เคยใส่ร้ายไปไหมก็ไม่มีครับไม่มีการคุ้มครองเลย นะครับ นอกจากนั้นนะครับจะมีเรื่องของการที่ไปปล่อยให้เปิดเสียงละหมาดดังๆ ในสถานที่ชุมชนของชาวพุทธอย่างนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ฮะเมื่อปีที่แล้วครับเปิดเสียงดังมากนะครับในชุมชน ชาวพุทธ นะครับซึ่ง พอมีการสอบถามละเอียดไปนะครับจากกรมการปกครองจากกองสนับสนุนอิสลามกิจการฮัจญ์เขาบอกว่าเขาใช้สิทธิ์ตามพรบเครื่องขยายเสียงนะครับตอนปี 2493 นะครับ แล้วอย่างเงี้ยแปลว่าถ้าเขาสร้างมัสยิดที่ไหนอยู่ในชุมชนชาวพุทธเขาสามารถเปิดเสียงละหมาดดังๆวันละ5 รอบได้ทุกที่เลยเหรอ แล้วเรื่องแบบนี้ฮะทำไมสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติไม่หาวิธีคุ้มครองเราอะคนไทยพุทธเดือดร้อนเพราะอะไรบางมัสยิดไปตั้งอยู่ใกล้ๆวัดแล้วไปเปิดเสียงละหมาดดังๆก็มี นะครับแล้วถามว่าอย่างนี้ไม่ใช่หน้าที่เหรอ นะครับ
วัดสร้างมาก่อนนะคะผอดีแล้วมัสยิดมาสร้างทีหลังแล้วมาสร้างตรงข้ามกับวัดสร้างอยู่เยื้องๆกับวัดนะให้เขาสร้างได้ยังไงอ่ะแล้วก็มาเปิดเสียงดังๆ5เวลาอย่างเงี้ยจริงๆไม่สมควรที่จะมาสร้างเลยรู้ว่าวัดของเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณมาสร้างทำไมใกล้ๆวัดอ่ะแล้วก็ยังอนุญาตที่สร้างอ่ะค่ะผอดีคะ
ใช่ ใช่
มันควรจะมีมารยาทบ้างไหมอ่ะนะควรจะให้ความเคารพกันบ้างที่ตาของตัวเองอาจจะไปสร้างตรงไหนจะไปปลูกตรงไหนได้หมดทุกที่เลยไฟเขียวให้ตลอดเลยแต่เวลาของเราอ่ะคนไทยพุทธดูสิคะสร้างพุทธมณฑลน่ะสร้างเจ้าแม่กวนอิมทำได้ไหมคะ เห็นไหมคะตั้งกี่ปีมาแล้วอ่ะยังไม่สำเร็จเลยแล้วเวลาคุณตีงูอ่ะคุณเขาตีกันที่หัวใช่ไหมคะผอดีเนี่ยแหละค่ะเวลาคุณจะทำลายพุทธศาสนาคุณจะทำลายพระสงฆ์คุณก็ทำลายที่หัวระดับ พระมหาเถรสมาคมนะคะระดับเจ้าอาวาสที่ท่านเก่งๆท่านมีความรู้ความสามารถถ้าทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาท่านพยายามที่จะส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะส่งเสริมการเรียนรู้พระนะคะสร้างศาสนสถานอย่างเงี้ยกับถูกท่านกับถูกขวางถูกทำลายอ่ะ
มาเจอละ
ไม่ให้ท่านสามารถทำหน้าที่ได้พระตั้งหลายรูปที่เรามีความรู้ความสามารถน่ะแต่ท่านกลับถูกคนบาปคนใจชั่วค่ะมันทำลายใช้ระบบนารีพิฆาตบ้างนะคะใช้กฎหมายอะไรมาทำลายท่านบ้างอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปตัดตอนคือเหมือนกับตัดตอนพระพุทธศาสนาของเราอะค่ะผอดีคะไปทำลายระดับสูงๆของเราแทนที่ว่าเราจะได้มีผู้นำที่กล้านำในเรื่องการจรรโลงพระพุทธศาสนาส่งเสริมพระพุทธศาสนาพอเวลาท่านออกมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็กลับถูกเจอพวกที่เป็นหนอนบ่อนไส้เจอพวกบอนไซพระพุทธศาสนาแบบนี้บ้างอะแล้วอย่างนี้เราจะทำอะไรได้ล่ะคะมันจะขยับไปทางไหนก็จะเจอพวกหนอนบ่อนไส้คอยจะขัดขวางไปหมดทุกอย่างเลยศาสนาของเรามันถึงได้ไม่เจริญไงคะศาสนาของเรามันถึงได้ถูกลุกเข้ามาถูกลุกเข้ามาแล้วก็ว่าพระไปไหนทำไมพระไม่มาสอนต้องเอาคนมาสอนธรรมะแทนขอดีทั้งๆที่ท่านก็ทำท่านก็พยายามที่จะทำพยายามที่จะให้ความรู้กับเจ้าอาวาสมีการอบรมนะคะท่านก็ทำมาตลอดแต่กลับมาเจอปัญหาแบบเนี้ยคุณเคยรู้ปัญหาของพุทธศาสนาบ้างไหมคะสำนักพุทธคะ
บอนไซ ใช่
อันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะทำใช่ไหมแล้วดูสิคะพุทธมณฑลเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสำนักพุทธแท้เลยผอดีคะแต่กับท่านกับยืนห่อเหี่ยวยืนแบบทรุดโทรมอยู่ตรงที่พุทธมณฑลน่ะอันนี้มันคือหน้าตาของประเทศของเราอ่ะทำไมสำนักพุทธมองไม่เห็นเหรอคะอยู่ใกล้ๆกันเลยอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยทำไมท่านไม่ส่งเสริมเลยอยู่ใกล้ๆแค่ตรงนั้นเองอ่ะท่านยังไม่ส่งเสริมที่ยังไม่ทำเลยอ่ะเชียนนับภาษาอะไรพุทธมณฑลที่สงขลาแล้วผอดี
ใช่ใช่ พุทธมณฑลสงขลานี่สร้างเป็น10 ปียังไม่เสร็จแปลกมากไหมฮะ
แค่ตรงนี้ยังทำไม่ได้ อ่ะ อยู่ตรงหน้าตัวเองยังไม่
งบประมาณแผ่นดินก็ถึงที่แล้วเนี่ยแต่ก็สร้างไม่เสร็จสำนักพุทธซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักพุทธด้วยนะฮะเรื่องพุทธมณฑลเขาบอกว่ามันจะต้อง
ใช่ใช่ งบประมาณก็มี
งบประมาณก็มีแล้วก็อยู่ในหน้าที่ด้วยครับว่าพุทธมณฑลเนี่ยจะต้องทำให้เป็นพุทธมณฑลเป็นศูนย์กลาง
เป็นพุทธศาสนาโลก
เป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกแต่
แต่น่าเสียดาย
ขนาดพุทธมณฑลแค่สงขลาแค่ที่เดียวคุณยังสร้างไม่เสร็จเลยเป็น10 ปี
ใช่แล้วขอดีค่ะพุทธมณฑลเนี่ยแทนที่ประเทศเราเป็นเมืองพุทธทั่วโลกยอมรับเราแต่กลายเป็นว่าพุทธมณฑลกลายเป็นสร้างไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ดีไม่มีอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับให้มันยิ่งใหญ่ระดับโลกเลย
ไม่มีกิจกรรมอะไรเลย
อันนั้นกลับไปเจริญขอดี
งานบุญอะไรต่างก็ไม่มีงานใหญ่ๆในพุทธมณฑลแต่ละจังหวัดเท่าไหร่เลย
ที่ญี่ปุ่นนะคะสร้างเป็นนาลันทาสองเลย
โอ้ใหญ่กว่าเราอีก
เจริญใหญ่โตทั้งที่บ้านเราอ่ะเมืองพุทธทุกประเทศเขายอมรับประเทศไทยให้เป็นที่ศูนย์กลางของศาสนาโลกแต่กลับไปสร้างพุทธมณฑลที่ญี่ปุ่นน่ะใหญ่โตเกินหน้าเกินตาประเทศของเราอ่ะคุณให้เขาทำอย่างนั้นทำไมประเทศไทยที่เป็นเมืองพุทธทำไมเราไม่สร้างเองเราทำไมเราไม่ทำเองให้พระพุทธศาสนาของเรายิ่งใหญ่ระดับประเทศระดับโลกแบบนี้บ้างล่ะคะกลายเป็นประเทศญี่ปุ่นน่ะไปสร้างนาลันทาสองไว้อ่ะเขาก็เจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาเห็นไหมคะอันนี้สำนักพุทธทำอะไรอยู่คะ
ครับ
งานแบบนี้คุณไม่ทำคุณปล่อยแล้วให้ประเทศอื่นเขาเจริญรุ่งเรืองศาสนาพุทธกลับไปเจริญรุ่งเรืองในประเทศอื่นนะคะขอดี
ใช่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 
ประเทศไทยกับศาสนาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พระลดลงเรื่อยๆสามเณรลดลงเรื่อยๆ
เอามาเจริญในประเทศเราดูสิคะวัดร้างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น10 ปีให้หลังมาเนี่ยวัดร้างเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะเยอะแยะมากมายเลยมันสวนทาง
ไม่มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับว่ามีการ จัดบวชนะสำนักงานการจัดบวชพระมีกิจกรรมออกมาสอนฆราวาสนะเลือกพระเก่งๆดีๆออกมาสอนฆราวาส
ไม่มี ไม่มี บวชพระบวชเณรไม่มี
กลับกลายไปบอกว่าอะไร อาจารย์อะไรนะคนตู่ทำสอนถูกไอ้รอพอสำนักพุทธกลับไปยืนยันอีกตอนนี้พอไปส่งเสริมคนที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวออกมาว่า
ไปส่งเสริมเขา
สอนผิดเยอะแยะไปหมด
ด้านหลังมีร้านอาหาร
อย่างเงี้ย
แล้วเวลาสอนผิดคนก็ยังเชื่
ก็ยัง
อคนตู่ทำยังอยู่
ใช่เพราะฉะนั้น
ไม่ฟังธรรมะไม่ฟังพระไม่ฟังพระพูด
ไม่ฟังไม่เจอข้อเท็จจริงเลยนะครับ
พระอริยสงฆ์พูดอะไรไม่ฟังแล้วฟังแต่คนตื่นพระเขาคิดว่าเขาเก่งคิดว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์สอนอะไรมาถูกหมด
แล้วเขาสอนอย่างนี้เขามีสอนให้บวชเพิ่มไหมสอนให้เคารพพระพุทธศาสนามากขึ้นไหม ก็ไม่น้อยมากเลยนะครับเพราะงั้นทุกอย่างมันขัดแย้งหมดเพราะงั้นเนี่ยครับนี่คือ section แรกท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขอเวลาพักเบรกนะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามไลฟ์สดกันอีกตอนหนึ่งนะครับ
เรื่องศาสนาพูดลำบันขอดี
ครับใช่กันเดี๋ยวต้องรอต่อ
ยังมีอะไรให้พูดอีกเยอะเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นะครับ
แค่นี้ก่อนนะคะ
เอาทีก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับจ้ากินข้าวก่อนพี่น้องพักเที่ยงพักเที่ยง
เที่ยงแล้วเหรอ